สวัสดีค่ะ พบกับข่าวบริการประจำวันศุกร์ที่ 26 ธันวาคม 2557 มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันค่ะ กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม ขอเชิญชมนิทรรศการพิเศษ เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทย พุทธศักราช 2557 พิพิธภัณฑ์สถานโบราณคดีและประวัติศาสตร์ ตามรอยพระบาทสยามบรมราชกุมารี ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 18 มกราคม 2558 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ พระที่นั่งอิสราวินิจฉัย พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022211402 และ 022242050 ค่ะ มาต่อกันที่ข่าว เทศบาลนครขอนแก่น และองค์การบริหารส่วนจังหวัด ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอเชิญร่วมงาน เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ส่งความสุขจากชาวขอนแก่นสู่ชาวไทยทั่วประเทศ ในงานขอนแก่นร็อกปาร์ตี้เขาดาว 2015 เริ่มงานตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2557 ณ สวนประตูเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นค่ะ มาต่อกันที่ข่าวตลาดแรงงานกันบ้างค่ะ วิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย เปิดรับสมัครนักศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ประจำปีการศึกษา 2558 ประเภทรับตรง ประเภทโควต้าภาคตะวันออก และโควต้าบุตรเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทย รับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 25 ธันวาคม 2557 ประเภทโควต้า รับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2558 รับสมัครทางออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ trcn.ac.th สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022564092 ถึง 99 ค่ะ มาปิดท้ายกันที่ข่าว คณะสถาปัตยกรรมและการผังเมือง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รับสมัครพนักงานเงินรายได้ สายสนับสนุนวิชาการ ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์จำนวน 1 อัตรา วุฒิปริญญาตรี สาขาการตลาดหรือการประชาสัมพันธ์ รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ค่ะ จนถึงวันที่ 6 มกราคม 2558 ดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ ap.tu.ac.th หรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 029869605-6 และ 029869434 ต่อ 3011 และ 3012 ในวันและเวลาราชการค่ะ หมดเวลาของข่าวบริการแล้วค่ะ พบกับข่าวบริการได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ